เดี๋ยวเราเลือกปกติก่อนละกันนะครับ มา โอเค
Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations.
สตีเวนคิง เคยเขียนไว้ ว่า ฝันร้ายมันอยู่เหนือเหตุและผล การอธิบายมันจึงไร้ประโยชน์และขัดแย้งกับบทกวี
They're antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why,
ในเรื่อง ราวสยอง ขวัญเหยื่อมักจะถาม ว่าทำไม
but there can be no explanation, and there shouldn't be one.
แต่ไม่มีคำ อธิบายและไม่มี
The unanswered mystery is what stays with us the longest,
ปริศนาที่ไม่มีคำ อธิบาย จะอยู่ในหัวของคุณนาน ที่สุดนั่นคือ
and it's what we'll remember in the end.
สิ่งที่เราจำได้ในตอน ท้าย
My name is Alan Wake.
ผมชื่ออลันเวก
I'm a writer.
ผมเป็นนักเขียนอ่าอลันเวกอลันเวกนะฮะก็เป็นนักเขียนนั่นเองนะครับนะ มา
I've always had a vivid imagination,
ผมมีจินตนาการที่สดใสเสมอแต่ความฝันเนี้ยมันรบกวนผม
but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards.
มันมืดมนดุร้ายแล้วก็แปลกสำหรับผมมากเลย
So yes,
ใช่ทุกอย่างเริ่มต้น
it began with a dream.
จากความฝัน
Following a typical nightmare pattern,
เหมือน ฝันร้ายทั่วๆไปอ่ะผมรีบไปถึง
I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse.
โดยที่จำได้ว่าเพราะอะไรผมขับ
For some urgent reason, I couldn't remember.
รถอย่างรวดเร็วไปตามถนน เรียบ ทาง
I'd been driving too fast down a coastal road to get there.
ชายฝั่ง มาไม่ถึงไหนลิ้นกูก็แบบ เฮ้ยอ๋อ เหมือนผมจะชนใครเนี่ยแบบกระเด็นไป เลยอ่ะ
I saw the hitchhiker too late.
ผมเห็นเขาช้าเกินไป รอดไหม ไม่น่าจะรอดนะชนโอ้โหรถ กูพังจับ
He was dead.
เขาตายแล้ว
I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again.
ผมไม่แน่ใจ ว่าผมต้องเข้าคุกและไม่ได้เจออลิสอีก อ๋ออลิสน่าจะเป็นแฟนของผมนะใช่ป่ะ เฮ้อ เอ้าเขาหายไปไหนอ่ะ เขาหายไป มันทำให้ผมคิดถึงอลันเวกใน Dead by Daylight นะก็เออคนเดียวกันนะ
Suddenly, his body was gone.
ทันใดนั้นร่างของเขาก็ได้หายไป บทที่หนึ่งฝัน ร้าย
I was in shock from the crash. I could hardly stand my feet.
ผมยังไม่ หายตกใจกับอุบัติเหตุนะ เร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่ามองไปที่แสงไฟแล้วก็ใช้เมาส์เนี่ยเพื่อการทำการ เลื่อนนะฮะ อู้ก็จะเป็นมุมมองที่สามนะเพื่อนๆนะก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยผม ไม่ค่อยถนัดกับเกมพวกมุมมองที่สามสักเท่าไหร่นะ ไป เอามันให้กดก่อนเหรอมองไปที่แสงไฟแล้วก็กดอ๋อต้องการสลับทิศทางมุมกล้องเนี่ย ไม่เป็นไรประมาณนี้แล้วกันเนี่ยเราสามารถโอเค เปลี่ยนแล้วก็การตั้งค่าได้นะกดชิปเพื่อวิ่งอ่าก็ประมาณนี้คร่าวๆนะเซฟเกมแล้ววิธีการเล่นของเกมนี้อู้มันก็จะเซฟไปแบบเรื่อยๆใช่ไหม อ่าจุกครับจุกจุกอลันเวก ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเจ็ดสิบสองโอ้มันไม่ใช่แล้วมันคนละเกมกันมึงบ้าหรือเปล่าวะ
I had to go to the lighthouse.
ผมต้องไป ที่
I knew there was something important waiting for me there.
โอเค กูต้องไปที่ ปประคารอุ้ยหอคอยมีใครหรือเปล่าวะ เอ้ยมันจะมีไฟมันก็น่าตรวจความตรวจจับ ปกติใช่ไหมเออเราน่าจะต้องไปฝั่งนี้แหละเพื่อนๆเออเมาส์อาจจะเร็วไปหรือเปล่าน่าจะพอดีนะขอดูพื้นที่ตรงนี้ก่อน ทำไมมันไม่มีใครเลยล่ะ กูดูป้ายตรงนี้ก่อนแล้ว มีชื่อของเราด้วยฮะอยู่ตรง เฮ้ย แล้วมันนั่นใครอะไอ้คนที่เราชนนั่นหรอ ใช่หรือเปล่าเฮ้ย
You don't even recognize me,
แกจำ ฉันไม่ได้เลยสิ
writer.
ไอ้นักเขียน
You think you're God?
คิดว่าแกเอ้ยเดี๋ยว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 เราต้องวิ่งใช่ไหมเหมือนมันจะสับเรานะเพื่อนๆนะ
Kill them when you think it adds to the drama.
โอเคฮะกูต้องโดดลงจากตรงนี้เล่นกับชีวิตของคนแล้วทิ้งเพื่อมีสีสันเนี่ยเหรอตอนนี้แกเป็นตัวละครเองแล้วฉันจะทำให้แกทรมานเอง กด F เนี่ยด้วยการ มองข้างหลังใช่ป่ะเออ งั้นของแกมันเศษขยะถ้ามันไม่ใช่ โอเคเหนียวจัดแกจะไม่มีวันได้ที่ไม่ไร้สาระอีกเพราะฉันจะฆ่าแก เหมือนมันจะฆ่าเราเราจะเราต้องไปไหน spacebar เพื่อทำการกดกระโดดไปเลย โอเค จะฆ่าเอาแล้วมันมาตรงนี้ได้ไงแกดังวันช้ากว่ากำหนดคุณสามารถหลบหลีกได้นะ โอเคเราจะต้องหลบมันเหรอ เอาปึ๊บปึ๊บจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ ปึ๊บ อ่ากูมี step มากูเล่น Dead by Daylight มากูจุก กูก็ไม่เก่งกูจุกได้โอ้ เดี๋ยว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 เสียงดังไป <laughs> มันสับขากู อ่าทำได้ดีนะ
I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd
อ่าผมเพิ่งนึก ขึ้นได้ว่าชายคนนั้นน่ะเป็นตัวละครจากนิยายที่ผมเขียนขึ้นมาเองนะ โอ้ กูหลอนเองนะเขียนเองหลอนเองครับ อ่าเราน่าจะต้องไปตรงนี้นะ ไปครับเพื่อนๆไม่มีอะไรนะเมื่อกี้ผมหลอนเองฮะเราต้องรีบไปครับตรงนี้ผมกลัว สะพานมันหักนั่นเองนะโอ้รู้สึกยังไงที่จะตายจากผลงานที่แกสร้างขึ้นมา อ๋อ เฮ้ย กดชิปเพื่อการวิ่งอะเราต้องรีบไปครับเพื่อนๆนะ จะไม่กด F แล้วกันนะ แต่ก็อยากดูอยู่นะดูดูดูยังไงวะไป เหมือนมันจะตามมานะเพื่อนๆนี่มองหลังเฮ้ยประมาณนี้เหมือนเดินไปมองหลัง เฮ้ยกูมีเหนื่อยด้วยเหรออ๋อโอเคครับมีเหนื่อยเราจะต้องไปแสงไฟนะเออมันมันน่าจะกลัวแสงไฟเว้ย เอ้า หลอดไฟแม่งพังเฉย เฮ้ยตรงนี้มีสะพาน ทางนี้มาทางนี้ เหมือนเราจะต้องวิ่งไปฝั่งนี้เว้ย โอ้ยเชี่ยเร็วเข้า กูต้องโดดเนี่ยเออ น่ะกูว่าแล้ว คัดสีนะกูว่าสะพานแม่งจะต้องขาดจริงๆก็ต้องขาดนะเพื่อน คุณเวกผมเอง รีบเข้าไปได้ไม่มีเวลาแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้เลย อ่า ปลอดภัยแล้ว มึงจะไม่นะ หยุดนะ อย่าอย่าอ่ะ โอ้โหเชี่ยแล้วมันสับตรงไหนวะนั่นขวานสับมา มีปืนแต่ไม่กระสุนปืนแม่ง โอ้โห กระสุนปืนแม่งหมดพอดีเหลือแค่มึงแล้วใช่ไหมอลันเวก
I was trapped. There was no way out.
ผมติดอยู่นั่นไม่มีทางออกเลย อันนี้หรอตรงนี้ใช่ป่ะ ตรงกระท่อมตรงนี้หรอเราไม่มีทางออก ตาย ตายตาย มึงต้องตาย กูต้องหาทางออกให้ได้ ก่อนที่กระท่อมตรงนี้มันจะพังเว้ย หลอนจัด ทุบแม่งดิ ทำอะไรไม่ได้ครับเพื่อนๆออกก็ไม่ได้ ให้ตายสิ เอ้า
The cabin was a death trap.
กระท่อมนี้กำลัง จะพังทลายผมต้องหาทางออกให้ได้
I had to get out.
มันจะระเบิดเว้ยกระท่อมตรงเนี้ย เอ้า เชี่ยอะไรวะ โอ้โอ้ โอ้ตายสิ โอ้ยอ๋อนี่ไงฮะเหมือนจะเป็นทางออกตามแสงสว่างไป อึ๊บ ตรงไหนตรงนี้ ตอนนี้ผมมีบาดเจ็บนะเอ้ยเราบาดเจ็บนะเราจะต้องไปแสงสว่างเราจะปลอดภัยครับเพื่อนๆอ่าโอเคเข้าไปที่แสงสว่างเพื่อ เหมือนเหมือนฮิวป่ะเหมือนฮินอ่ะเอออยู่ในแสงสว่างจนกระทั่งทำให้เราเนี่ยหายดี เฮ้ย โอเคฮะ ทำได้ดี ผมมีสิ่งสำคัญที่จะบอกคุณนะ ฟังให้ดีนะเพราะเขาไม่รู้หรอกสิ่งที่เหนือทะเลสาบซึ่งเขาเรียกว่าบ้าน มหาสมุทรสีเขียวลึกและมืดมิด คือทั้งหมดกระหน่ำและแสงสงบ ท่าเรือที่ผมเคยไปท่าเรือที่ผมเคยอยู่ คุณเข้าใจไหม
No.
เออไม่อะ ตามแสงสว่างของผมไป โอ้เราต้องตามแสงสว่างไปเพื่อนๆอืม เฮ้ย โอ้ เหมือนจะเป็นกระไดมะ สร้างแสงแสงสว่างสร้างฮะ ผมมาได้ฝันของคุณเพื่อชี้ทาง ความมืดมันอันตรายตอนนี้มันกำลังพักผ่อนนะเหมือนมันรู้ว่าคุณมา มันจะตื่นขึ้นไม่มีเวลาอีกแล้วผมแสดงให้คุณเห็นได้สิ่งสำคัญเท่านั้น โอเคครับ เฮ้ยตรงนี้อะไรวะ เก็บกระสุนปืนพกโอ้ กระสุนปืนพกมึงเยอะจัด เก็บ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  โอ้โห กูลืมอ่านเนื้อเรื่องเลยนะ รับนี่ไป คืออะไรอะไฟฉาย กดเผามัน มันกลัวแสง มีหมดไหมหมดนะกดใส่เพื่อกด E Q นะจากนั้นก็เผามันต่อครับ เออ แบตเตอรี่หมดคุณทำได้อะ ตอนนี้เขาไม่มีความมืดปกป้องแล้วแต่มันยังอยู่ ช่วยเขาไม่ได้อีกแล้วเขายังเป็นภัยร้ายเขายังเป็นศัตรู เราเราก็ต้องเผาไว้อีกเก็บปืนเฮ้ยมันมีปืนให้เราด้วยเพื่อนๆอ้าวมึงตายแน่ กูยิงฮะกูยิง ไม่รู้ฮะ กด R ไว้ในการใส่ฮะมา ผักจีกูก็เล่นผักจีกูก็เล่น อ่าเรียบร้อยครับเพื่อนๆ คุณทำได้ดีเลย จำที่ผมสอนเอาไว้นะมีแค่นั้นแหละผมจะคืนความฝันให้คุณเดี๋ยวนี้อ่ะ กูฝันอยู่เหรอหรือว่าอะไรเนี่ย
In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world.
ในฝันร้ายความมืดมิดได้ยึดครองโลก
The lighthouse was the last safe place on Earth.
อืม โอเค ใช้คลิกขวาเพื่อเร่งแสงไฟจะทำให้ศัตรูเนี่ยมองเห็นและเผาเนี่ยความมืดให้หายไปนะครับ เก็บเก็บได้อีกไหม <laughs> กูเก็บแม่งให้หมดเนี่ย กดย้ำๆนะโอเค
You made me this way,
แกทำให้ฉันเป็นแบบเนี้ย
now I'm gonna kill you.
กูใช้แค่ไฟฉายจี่มึงแค่นั้นพอ เฮ้ย มันมีความคล้าย Dead by Daylight จัดเลยเว้ยกินอายกินอายเพื่อนๆจริงๆผมอยากจะ โอ้มันเยอะจัดเลยโอ้ achievement ผ่านไอ้กูทำอะไรวะ กูเผาแม่งหมด มาดิ ไปครับ ตายยังวะเฮ้ยตายแล้ว โอเคเก็บได้แล้ว ปึ๊บมันจะเป็นเป็นพลุฮะ หรือ flare gun นั่นเอง ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางตันนะ ฮึบเอ้ย ไปทางนี้ละ แกแกตายแล้วเหมือนกับฉัน กูยิงพลุใส่แม่งเลยครับ ตายไปสามตัวเลยวะโอ้โห กูคิดว่ามันจะเรียกรถถังมันไม่ได้เรียกรถถังอะเพื่อนๆ ไหวไปกันต่อครับ ยังเหรอมึงยังอยู่เหรอ นี่ ไปครับโอ้ยอันตรายจัดเฮ้ย กดชิปด้วยฮะประเด็น ไปทางไหนอะอึ๊บ ฉันทำแบบนี้ได้ตลอดเนาะ โอ้โห กูต้องวิ่งแน่นอนนะโอ้ เราต้องไปฝั่งนี้ครับ โอ้โหโอ้โห ระวังตกครับระวังครับ โอ้โหโอ้เชี่ยโอ้โหภาพสวยจัด โอ้ what the fuck โอ้เสียว โอเคโอเคโอเคกูรอดแล้วแต่กูเดินช้า มันมาแล้วเพื่อนๆ ไม่ใช่ กูต้องกระโดดแล้ว ไฟฉายไม่น่าจะช่วยครับเราต้องเข้าไปที่แสงครับเพื่อนๆ โอเคฮะ <laughs> มา มันไม่เจอเราแน่ เพราะว่าเราอยู่ในแสงแล้วมันกลัวแสงชิบหายเลยนะ โอ้โหเหมือน Dead by Daylight มากเลยงั้นก็ Dead by Daylight ทำเหมือนมากเลย Alan Wake แล้วชุดนี้มันก็ขายแล้วด้วยนะ skin นะใช่ปะ ฮึบ เหมือนจะมีเสียงอะไรสักอย่างเนี่ย ว่าแต่อย่าบอกนะว่า เขาอยู่ที่นี่อลันตื่นสิ
Baby, just another nightmare.
ใจเย็นๆนะที่รักมันเป็นแค่ฝันร้ายนะทุกอย่างปกติดีคุณแค่
Everything's fine.
เงียบหลับไปโอ้วันนี้ก็คือ
You dozed off.
Right.
แฟนผมเนี่ยใช่ปะ
Anywhere more than dozed off, it'd be news for everyone.
ใช่ถ้า มันมากกว่านี้ก็ เงียบหลับก็คงเป็นข่าวให้ทุกคนแน่นะ
Cheer up, handsome.
ล่าเริงหน่อย ที่รักเรามาถึงแล้วนะ
We're here.
อืมอลิสใช่ปะ โอ้ให้แฟนขับรถแล้วเราพักผ่อนเนี่ยซึ่งเราเป็นนักเขียนนะ อ่า อู้มาถึงตรงนี้แล้วนี่ก็จะเป็น cutscene เย้ มาถึงแล้ว อู้เห็น เดี๋ยวจะยืดให้แบบมันเป็นภาพที่แบบเหมือนเก้าสิบเนาะน่าจะ ได้กลิ่นอายนั้นเว้ยเกมเนี้ย ไม่รู้อะ <laughs> โอเค มาถึงแล้วเพื่อนๆ ไป มา โอ้ภาพสวย อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเรือแบบว่า ข้ามนะ
Let's act like we're on vacation.
ทำให้เหมือนเรามาพักผ่อน หน่อยนะไปยืนกับชายคนนั้นนะ
Go stand next to that old gentleman there.
ฉันอยากจะถ่ายรูปคุณโดยมี
I want a shot of you with the town in the background.
คนพื้นเมืองใช่ป่ะ
Sure.
เออ
I'll even give you a title for the shot.
ผมจะตั้ง ชื่อรูปไหนๆ ให้คุณด้วยนะหนุ่มชาวเมือง
A city boy, moments before he got eaten by a bear.
ก่อนที่จะถูกหมีกินนะ <laughs> โอเคคุยจะต่อไหม จุ๊บหน่อยไหม จุ๊บไม่ได้อ่ะ เฮ้ย
Hi.
สวัสดีตะลุง
Hello there. You picked a good time to visit our town.
อ่ะ สวัสดี คุณมาเมืองของเราในช่วงที่พอเหมาะเลยนะ
Deerfest is just two weeks away.
เดอะเฟสจะจัดขึ้น
Deerfest, huh? Did you hear that, honey?
อืมคุณได้ยินไหมที่รักอ๋อตอนนี้ถ่ายรูปอยู่นะ
You have a lovely wife,
คุณมีภรรยาที่น่ารัก เหรอคุณไม่ถือสาที่ผม
if you don't mind me saying.
พูดนะ
I'm Pat Maine, by the way.
ผมแพสแมนนะยินดีที่ได้รู้จักนะ
Nice to meet
I'm Alan Wake.
ไม่เป็นไรครับผมอลัน
you. I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mister Wake.
เวกเว้ย ผมจะเป็นเวลา ที่จากนักเขียนชื่อดังแบบ คุณนะอลันเวกนี่มันยอด เยี่ยมมากสำหรับนักอ่าน
A pleasure.
ตัวยงแบบผมนะอ่า
I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me.
ตาลุงคนนี้ รู้จักผมนะผมเป็นนักเขียน ชื่อดังไง
I'm the night host at the local radio station.
หวังว่านี่จะ ไม่เป็นการเสียมารยาทนะแต่ผมเนี่ย
Any chance I could
วิทยุท้องถิ่นอู้
Look, Mister Maine,
ฟังนะคุณแมนผมมา พักผ่อนที่นี่
I'm on vacation. In fact,
และจะขอบคุณมากเนี่ยถ้าคุณเนี่ย
I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us.
ไม่บอกว่า ผมมาเที่ยว หวังว่าคุณจะเข้าใจ นะ
I'm sure you understand.
Fair enough.
แน่นอน เนาะคุณเชื่อใจผมได้ถ้าคุณเปลี่ยนใจ
You can trust me
ก็มาหาผมได้เลย
Not a hard man to track down if you change your mind, though.
นะผมหาตัวไม่ยากหรอกนะ หวังว่า พวกคุณเนี่ย
I hope you two have a lovely holiday.
จะสนุกสนาน กับวันหยุดของพวกคุณนะ โอเค เฮ้ยเมืองสวยจัด อืม ถ่ายเสร็จยังที่รัก เดี๋ยวคุยสักพักกูคงต่อยเฮียนี่
Very nice.
เยี่ยมไป เลยฉันได้รูปดีๆมาแล้วนะเห็น
I got a couple of really good ones.
คุณได้เพื่อนใหม่ด้วยช่างน่ารักจริงๆ
See you made a friend. That's cute.
เพื่อนใหม่เหรอ
Right.
ใช่อ่ะ มันจะมีคนโทรมานะเพื่อนๆไงนักเขียนชื่อดังอ่ะเป็นยังไงบ้างนักเขียนคนโปรดของฉัน
Yeah? Barry. Yeah.
แบรี่ อ่ะ
We just got here.
เอาเราเพิ่งจะถึงไงนะ คนที่นั่นวุ่นวายกับนายไหมบอกมาได้เลยนะแล้วฉันจะบินไปปกป้องความสงบสุขของ นายเองเว้ย
No, Barry, we're fine.
ไม่แบรี่ งั้นก็ดีนะฉันแค่อยากจะให้นายเนี่ยผ่อนคลายรู้สึกสดชื่นนะที่นั่นเป็นยังไงบ้างไอเดียจริงๆเล่นค่าหัวของนายบ้างหรือยัง อื ม
Barry, we're just settling in.
แบรี่เราเพิ่งมาถึงเองนะโอเคอารันฉันจะโทรเช็คอีกทีนะถ้านายเนี่ยเอ่อถ้ามีอะไรตกลงไหมฉันจะเป็นโอ้ฉันเป็นห่วงนายนะเอาไว้คุยกันทีหลังแล้วกันนะ โอ เค
I love you too, Barry.
ฉันรักนายนะ
You know he's going to be calling you every five minutes.
<laughs> คุณรู้ใช่ไหมว่าเขาจะโทรหาคุณ ทุกๆห้านาทีนะ
Barry is Barry. I can always turn off the phone.
แบรี่ก็คงยังเป็นแบรี่นะผมปิดมือ
What did I tell you?
ฉันบอกไว้ว่ายังไง
Text message from Barry.
ข้อความจากแบรี่ก็ฝาก ทักทายคุณด้วยนะ
He says hi to you too.
อืม โอเค น่าจะ ถึงแล้วนะเอาละ
Alan, we're here.
เรามาถึงแล้วนะไปกันเถอะกลับขึ้นรถกัน
Come on, let's get back to the car.
อันนี้ใช่ไหมรถเรา คันไหนคันนี้เหรอที่รัก ไม่อยากขึ้นคันนี้เว้ย เฮ้ยเราทักทายคนได้ป่ะเออเดี๋ยวลองทักทายหน่อยไหม น่าจะได้เอออู้โอ้ดูดบุหรี่ไม่ใช่คนดูดบุหรี่เหม็น
Damn yuppies.
Come on, Slowpoke.
เร็วเข้าโอเค
You get the full service here. I've made all the arrangements.
มันบั๊กกันที่รักโอ้ย
I drive the car.
ไม่ได้
I'll even carry the bags.
โอเคฮะ
All you have to do is drag your cute butt into the car and enjoy the ride.
ขึ้นเลยครับขี้เกียจอ่าน
Yeah, sounds like you've got a lazy
<laughs> ฟังดูเรื่องเลยโอเคฮะมันจะเป็น cutscene ละ
We need to stop at the local diner to get the cabin key from the landlord, a Mister Carl Stuckey.
เราต้องแวะ ที่ร้านอาหาร เพื่อรับกุญแจได้ พักจากคุณ นะเขากำลังรอเราอยู่นะสตักกี้เหรอ
He's waiting for us. I'll go fill her up while you get the key.
โอเคนะมันจะเป็นร้านนี้
I'll pick you up here in, say, fifteen minutes.
ฉันจะไปเติม น้ำมันก่อนนะเดี๋ยวคุณเนี่ยไปเอากุญแจนะ
Sure.
อ่านได้แย่จัดเลยอารันเวกขอบคุณ
Alan, thank you for coming here with me.
นะที่มาที่นี่กับฉัน
I love you too. Go on.
แล้ว ผมก็รักคุณนะไปเถอะผมสัญญาว่าจะทำตัวที่ดีนะที่รัก
I promise to behave.
โอเคอลิสไปเติม น้ำมันก่อนนะ
I'd forgotten there were still places like this.
ผมลืมไปว่า ยังคงมีสถานที่แบบนี้อยู่
Towns where everybody knew everybody.
เมือง ที่ทุกคนรู้จักกันหมด
Welcome to the Oh Deer Diner.
โอ้เดียเด
Hi, I was wondering if you could help me.
เนอร์ยินดีต้อนรับ
I'm looking for, um...
สวัสดีครับผมแค่อยากจะ
Alan Wake. Oh, God,
คุณเอลันเวกเหรอ โอ้พระเจ้า
I am your biggest fan.
ฉันเป็นแฟนตัวยงของ คุณเลยนะ
I know people say that all the time, but I really am.
ฉันรู้ว่าใครๆก็พูดแบบนั้น
I'm
เออ
glad to hear that.
ผมก็ดีใจนะที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ย
Rose.
โรส
Rose, I'm looking for Mister Stuckey, Carl Stuckey.
ผมกำลังตามหาคุณส ตักกี้อะ
Carl? Of course, Mister Wake.
ใช่แล้วคุณเวอลันเวก
He must have gone to visit the restroom.
เขาคง อ๋อ เขาไปเข้าห้องน้ำนะอีกไม่นานเขาก็คงจะกลับมา
He'll be back in a moment. Can't believe it.
โอเคครับเราเจอสตัก กี้แล้วเขาอยู่ในห้องน้ำนะ
I got all your books. I got the cutout from the bookstore when they took it out of the window.
รูปของคุณ ตอนนั้นฉันได้มาจากร้านหนังสือนะ อืมแล้ว คุณก็เอามาไว้ที่นี่เหรอก็ดีนะเยี่ยมเลย
And you keep it here. Okay. Good for you.
อืม พูดอะไรอยู่ไหม ไหนทักทายคนนี้ดิ มันจะพูดอะไรไหมโอเค ไม่พูดครับ
Try the coffee.
ลองกาแฟนี่ สิ อย่าโทษผมละหากคุณชอบมัน
Blame me when you fall in love,
เพราะมันจะทำให้
'cause it'll break your heart when you have to leave.
คุณเนี่ยสลายเมื่อต้องออกไป
Rusty here is no longer human. Nothing but black coffee under a thin layer of skin.
มีกาแฟดำอยู่ ในร่างของเขา โอเคครับ
Yeah, that makes two of us.
ใช่เราต้อง โอเค ภาพอาจจะแบบ
Are you staying long, Mister Wake?
คุณอลวิทจะอยู่นานไหม
It.
ฉันไม่ อยากจะเชื่อเลยว่าฉันได้พูดคุยกับคุณอล
I'm having a conversation with Alan Wake.
ข้างใครกูจัดเลยคนนี้
Do me a favor, Sonny.
อ๋ออ๋อช่วยหน่อยนะไอ้ลูกชายฉันมีความสุข
I could really use a tune right now.
มากถ้าได้ฟังเพลงโค โคนัสหมายเลขหกในตู้เพลงอะเนาะ
Coconut, number six in the jukebox.
อยู่ rockstar เว้ยยุค
I'd do it myself, but
ฉันอยากจะลุกไปเอง นะแต่ขาทั้งสองข้างของฉัน
both my legs
เนี่ยมันไม่ไหวแล้วเลือดไหลเวียนไม่สะดวกนะ
have gone bad circulation.
ไม่ใช่
Yeah. Are you serious?
rockstar นะ ล้อเล่นอีก
Coconut again?
แล้วหรอเออ
You disgust me.
มันน่าขยะแขยงเรียก
Call yourself a rocker.
เรียกว่าตัวเองว่าร็อกเกอร์นะเหลือเชื่อเลย
Unbelievable.
กูกดอันนี้หรอตู้เพลงอ่ากดตู้เพลงให้ไอ้ตาแก่สองคนนี้ ก่อนครับ
You put the lime in the coconut, drink 'em both up.
เย็ดร้องเพลง ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยมึงอย่าร้องเราเป็นพี่น้องกันก็จริงนะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ฆ่าแกตอนนอนหลับ
We're brothers. Murder. That skinny duck.
อะนะ
Yeah,
โอเคใช้ ตู้เพลง
you need to give it a good solid whack.
นะ ไม่มีการกด
Yeah,
ไม่ตบด้วยเหรอ
my favorite tune.
อ่ะไปก่อน ให้มันร้องเพลงไปครับ
Coconut.
เดี๋ยวเราจะติดลิขสิทธิ์ไม่รู้ผมกลัวเพลงมันเปิดแล้วมันจะติดลิขสิทธิ์นะ
Now that's what I'm talking about. Yeah.
เปิดให้แม่งแล้วอ่าเปิดได้แล้ว
This is it.
มันจบสิ้นแล้วฉันยอมตายไปอยู่ในนรกดีกว่าอ๋อ สองคนนั้นคุยกัน ว่าแต่ คุณ ยาย
Don't go in there, young man.
อย่าเข้าไปใน ห้องน้ำนะเพราะหนุ่มมัน อันตรายมากในความมืดอะ
You're gonna hurt yourself in the dark.
I think I can handle it, ma'am.
ผมรับมือมาได้ครับคุณ ผู้หญิง
I didn't want to wait. I wanted to find Stucky,
ผมไม่อยากจะ ที่จะ ต้องตามหาสตา
You don't want to die,
to get the key and get out as soon as possible.
กี้เพื่อเอากุญแจและไปจากที่นี่เร็วที่สุด พนักงานเสิร์ฟกำลังทำให้ผมปวดหัวแฟนๆ
The waitress was giving me a headache.
But he didn't listen.
ที่ข้างไกลมากเกินไปมันจะเป็นแบบนี้นะ โอเคผมเข้าไปเลยแล้วกันนะผมไม่พูดมากนะเองห้องนี้เหรอ โอเค ตามหาสตากี้ อืมไม่มีอะไรจำสแกนใช่ไหมเอ่ยก็น่าจะดีนะถ้าไม่มี โอเคห้องนี้ก็ไม่ใช่ครับ เฮ้ยห้องน้ำผู้หญิงเข้าไปเลยห้องนี้แหละไม่ใช่ครับเข้าไม่ได้ห้องนี้เหมือนจะล็อกอ่าห้องน้ำผู้ชาย กด E เพื่อทำการเคาะเนี่ย
Hello?
ฮัลโหล ฮัลโหล
Mister Stucky?
คุณสตั๊กกี้อยู่ไหมครับ อยู่ที่นี่หรือเปล่า เออ เออ
Carl couldn't make it.
ครับไม่ได้เพราะ เขาป่วยน่าสงสารจริงๆฉันมีกุญแจของคุณ
Unfortunately, he was taken ill. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake.
แล้วก็วิธี การไปที่ทะเลสาบนะ
Okay.
โอเค
I wish you a good stay in my cabin.
หวังว่าคุณจะสุขสบายที่บ้านพัก ของฉันฉันจะไป
I'll come by later to check how you're settled in.
ตรวจดูทีหลังว่าเรียบร้อยดีไหม
And to meet your wife.
แล้วจะ ภรรยาของคุณด้วย
I insist.
อืม ฉันไปแน่
Thanks.
อืมขอบคุณ <laughs> โอเคครับออกไปโอ้อะแล้วทำไมเมื่อกี้เหมือนทำตัวเหมือนน่ากลัวจัดเลย
Cauldron Lake is a special place,
ทะเลสาบ เขาเป็นสถานที่ที่พิเศษเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจอะนะ
very inspiring.
ได้ครับ ทำอะไรไม่ได้ครับคลิกไม่ได้โอเคครับขอบคุณมากครับยายแก่ ไปเดี๋ยวเราจะต้องออกไปจากร้านอาหารนี้
You got lucky this time, young man.
คราวนี้คุณโชคดีมากนะเพราะ หนุ่มความมืดมันอันตราย
You can hurt yourself in the dark.
มากนะ
This really ought to be fixed.
เออฉันจะเป็นต้องแก้ไขแล้วจริงๆและต้อง
I must remind Sarah to change the lights in this kitchen.
เตือนของสร้างให้เปลี่ยนไฟใน บริเวณนั้นนะคงจะทำมาตั้งนานแล้วนะ
It's been too long already.
อ่าได้ครับมาก็บ่นไปเรื่อยเนาะ
Even that sounds better than your
อ๋อแม้ กระทั่งเสียงกลก็ดีกว่าร้องเพลงของแกนะทุกอย่างปกติดีฮะยอดเยี่ยมฮะยอดเยี่ยม <laughs> ไส้เลื่อนบ้านนี่มันจะฟองเหมือนลูกโป่งนะถ้าฉันยกของที่หนักกว่า ไม่เจอกันนานเลยนะทอมเพียงมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับแกแต่คนนี้แม่งคุยกันด้วย
The Andersons, they're, uh,
พวกเขาก็เป็นนักดนตรีและละแวกนี้เรากำลังมองหารับพวกเขาเนี่ยมีก็จ่ายที่นี่
Wandered off from his clinic
โอ้โหเฮ้ยประสาทแดกจริงๆอะไรกันนักหนาว ออกไปก่อน
Bye, Mister Wake.
ออกจากร้านอาหารนะแล้วก่อนนะคุณเดินรันเวก ผมรู้สึกว่า
Mission accomplished.
เป็นร้านอาหารที่
The key
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะกุญแจแล้วก็เส้น
and the directions.
My hero.
ทางเนี่ย ฮีโร่ของ ฉันฉันได้ไฟฉายมา
I got some flashlights, just in case.
ด้วยนะเผื่อเอาไว้ อืมโอ้ อะไรหรอเดี๋ยวก่อนคุณอลเวกนี่ กุญแจของคุณอยู่ที่นี่ คุณลืมไว้อะคุณไม่ได้เอาไป อ๋ออ๋อชิบหายแล้วไงกูมาเอากุญแจแต่กู ไม่ได้กุญแจหรอ
Diner was a real nut house.
ร้านอาหารนั่นเป็นเหมือนโรงพยาบาลบ้าเลย
Can you believe this place?
จริง ที่นี่น่า ทึ่งมากมันจะเป็น
This would make a wonderful setting for a book.
ฉากที่สมบูรณ์แบบในนิยายมากเลยนะ
We're supposed to be on vacation, Alice.
นี่เรามาพักผ่อนนะ ที่รักเอา
I'll figure it out when we get back home,
ไว้เรากลับบ้านเนี่ยค่อยคิดเรื่องนั้นนะตกลงไหม
okay?
Okay, we can talk about this later.
ก็ได้ ไปคุยกันทีหลังแล้วกันนะ อ่า ผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่อง
I didn't want to talk about it.
นี้อ่ะผม
I wanted to bury my head in sand.
แทบจะมุดทรายหนีด้วยซ้ำครั้งหนึ่งผมเคยเป็นนักเขียน
Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago.
ที่ประสบความสำเร็จ แต่ก็นานมากแล้วนะ สองปีที่ผมไม่ได้เขียน อะไรเลย
I haven't been able to write a word in two years,
นับตั้งแต่หนังสือเล่มล่าสุดของผม
not since my last book.
อืม อาจจะมีความเครียดอยู่หรือเปล่านะ และสภาพอากาศในตอนนั้นมันก็เป็นคืนที่ปลอดโปร่งคุณจะเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าได้พวกมันจะนำทางให้คุณในความมืด เฮ้ย โอ้ อันนี้เหรอ อืม เพลงดีจริงนะ ไอ้ถึงแล้ว ถึงแล้วเหรอ เฮ้ย ใกล้จัดเลย อ๋อถึงแล้วเนี่ยเนี่ยประมาณนี้เลย โอ้ ว้าวมันสวยมากเลยอลันเวก
It's something, all right.
ใช่ไม่เร็วเลย
Don't worry, honey.
มันจะเป็นที่แบบว่า
I'll get you inside safe and sound before it gets dark.
เออ นักดำน้ำอะไรประมาณนี้ ปะ
And I've got the flashlight.
อย่ากังวลเลยนะที่รักอ่ะ
I know.
ฉันรู้ว่าไม่เป็นไร
I'm okay.
Alice had a phobia,
อลิสเป็นโรค กลัวความมืดอ่ะผมต้องดูแล
the fear of darkness.
ให้แน่ใจว่ามีไฟฉาย
I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset.
ใช้งานก่อนมืดไหม อืม ผู้หญิงชอบเป็นแบบว่าโรคอะไรประมาณนี้เนาะบางคนก็แบบโรคขี้กลัวเสียงฝนลูก โรคกลัวแบบกลัวความมืดอะไรประมาณนี้เนาะ
Are you sure you read the directions right? It's nothing like in the brochure.
แน่ใจว่าคุณอ่านเส้นทาง ถูกแล้วนะมัน
It said near the lake, not on it.
ไม่เหมือนใน ใบประกาศเลย
Don't get me wrong.
<laughs> อย่าเข้าใจผิดนะแต่นี่
This is so much better.
มันเยี่ยมมากกว่านะมันวิเศษสุด
It's wonderful.
เกาะเป็นส่วนตัว
Our own private island.
ของเรา โอเคเข้าไปในกระท่อมนะ ไม่รู้ว่าบันทึกเดี๋ยวเราฮะมันเรียกกระท่อมเหรอ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันแล้วกันนะครับใน part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ